ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ มาอัปเดตข่าวในช่วงเย็นกันนะครับ มีข่าวอะไรบ้างไปรับชมรับฟังพร้อมแอดมินเลยครับ เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ กับการแถลงก่อนเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ ระหว่างกุนซือทั้งสองคน ของมึนเช่นกลัดบัคและแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ เริ่มที่กุนซือเจ้าบ้านอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับ ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้ปลูกฝังไอเดียเรื่องเกมรุกเอาไว้ entertain แฟนบอล ส่วนเกมรับเอาไว้ล่าแชมป์ใส่เซลล์สมองลูกทีมว่าหากอยากสร้างประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนแรกของสโมสร ต้องเน้นป้องกันให้เหนียวแน่น หากทำได้ขอ clean sheet ก็การันตีว่าเราจะไม่แพ้แล้ว ซิตี้นะครับเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสุดแกร่งเมื่อเก็บไปได้ 6 clean sheet จาก 7 เกมหลังสุดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม หรือต่อเนื่องนาน 616 นาทีแล้ว แน่นอนว่าบอสชาวสเปนพอใจกับสถิตินั้นพร้อมปลุกเร้ารักษาเอาไว้ให้ดี เพราะนี่คือกุญแจสำคัญที่จะไข trophy Big Ear แน่นอนนะครับ การที่เราไม่เสียประตูสำคัญมากในรายการแชมเปี้ยนลีก กวาร์ดิโอล่ากล่าว สิ่งที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่มันไม่ได้การันตีว่าจะเกิดขึ้นอีกในคืนนี้ ทุกๆเกมรายละเอียดต่างกันมาก เรามาพยายามทำให้เกิดความผิดพลาดให้น้อยที่สุด เพราะเราทราบว่าคู่แข่งสามารถลงโทษเราได้ ประตูสุดท้ายที่ซิตี้เสียในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ต้องย้อนไปในเกมที่พบกับ FC ปอร์โตนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแถลงการนะครับของกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอล่าของเรานะครับ มาดูทีมเยือนอย่าง มึนเช่นกลัดบัคนะครับ ล่าสุดมาโคโรเซอร์เทรนเนอร์มึนเช่นกลัดบัคกล่าวในการแถลงความพร้อมก่อนเกมแชมเปี้ยนลีก ที่จะเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าทีมมีข่าวดี เมื่อได้คริสโตฟ คาเมอร์และเบนเซเบนี ลามี่ฟื้นเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้วเมื่อวันจันทร์หากไม่มีอะไรผิดพลาดจะเดินทางไปกับคณะไปยังสนามกลางพุชชัสอารีนานะครับ โดย มาโคโรเซอร์นะครับได้กล่าวว่าต่อให้มันเป็นเกมกลางสัปดาห์ แต่เรามีเวลาระหว่างนัดมากเพื่อฟื้นฟูร่างกายอย่างเบนเซเบนี ลามี่กับคริสโตฟ คาเมอร์ กลับมาซ้อมให้ทีมด้วยเมื่อวันจันทร์ แล้วก็ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหน้าใหม่นะครับ นับเป็นข่าวดีสำหรับเราโรเซอร์ได้เปิดปากไว้ พร้อมกันนั้นยังพูดถึงการดวลกึ๋นกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ว่าเป็นยอดโค้ชคนหนึ่งนะครับในวงการลูกหนัง หวังเอาการบ้านจากการตาม 2-0 มาพัฒนาให้ดีขึ้น หากเป็นไปได้ก็คาดว่าจะกลับมาพลิกชนะนะ และเข้ารอบสำเร็จ เป๊ปเป็นเทรนเนอร์ที่บุคลิกภาพน่าทึ่ง เขามีอิทธิพลอย่างมากกับวงการลูกหนัง โดยเฉพาะในปัจจุบันและช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขายังมีความหลงใหลนอกเหนือไปจากเกมลูกหนัง และยังเป็นสุดยอดบุคคลน้ำดีของสังคม จุดแข็งของแมนซิตี้คือ เมื่อพวกเขาได้ครองบอลยิ่งกลายเป็นคู่ต่อสู้ยากต่อกร รูปแบบการเพรสซิ่งหลังจากการเสียครองบอลก็ world class ผ่านบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว นิยามสไตล์ของเป๊ปมันเกือบเป็น total football ไปแล้ว แต่เจตนายังเหมือนเดิม สงครามยังไม่จบ เราก็ยังมีโอกาสชนะพวกเขา และพลิกเข้ารอบได้เช่นกัน แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็ยังเป็นต่อในทุกด้าน ดูแล้วกุนซือกับบักไม่น่าจะสมหวังนะครับ มาอัปเดตข่าวอื่นบ้างนะครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวของเป๊ป กัวเดียล่าเหมือนกันนะครับ เป๊ป กัวเดียล่ากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวกับ BT Sport มองว่าทีมของเขาใกล้ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว จาก 8 นัดที่เหลือขอแค่ชนะ 5 นัด พวกเขาก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทันที มันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เหลืออีก 8 เกมให้เล่น พวกเราใกล้เข้าไปแล้ว หากเราชนะอีก 5 เกม เราก็จะเป็นแชมป์ ชัยชนะมันจะช่วยให้ชนะในเกมต่อๆไป ซึ่งเป๊ปนะครับก็ได้ออกมาการันตีนะครับว่าถ้าทีม ชนะอีก 5 นัดที่เหลือก็จะเป็นแชมป์ทันทีนะครับ ซึ่งเป๊ปก็รู้สึกมีความสุขมากนะครับ มาดูข่าวที่ 4 นะครับ ข่าวที่ 4 นะครับ เอเดสันเก็บคลีนชีทไปแล้ว 16 ครั้ง เท่ากับคว้าถุงมือทองคำฤดูกาลที่แล้ว สถิติในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วของแอดดี้หรือเอเดสันเก็บไปทั้งสิ้น 16 คลีนชีทจาก 35 นัด พร้อมจบฤดูกาลด้วยการคว้าถุงมือทองคำ ขณะที่ฤดูกาลนี้เฝ้าเสาไปแล้ว 29 นัด เก็บไปแล้ว 16 คลีนชีทเท่ากับปีก่อน แถมยังนำโด่งอยู่ในชาร์ตคลีนชีทของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ สุดยอดเลยนะครับ สุดๆไปเลยนะครับสำหรับเอเดสันของเรา ที่เก็บไปได้ 16 คลีนชีทนะครับ ก็ต้องขอบคุณเกมรับที่ดีของเราด้วยเช่นกันนะฮะ มาต่อข่าวสุดท้ายในช่วงเย็นกันนะครับ เป็นข่าวของเลียมนะครับ เลียมดีแลปนะครับ โหดจัดประหลัดบอกดีแลปตัดเพิ่มอีก 19 ประตู แถม 4 แอสซิสต์ใน 14 เกม ล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีกโพสต์กองหน้าดาวรุ่งเลียมดีแลปที่กำลังกลายเป็นจอมถล่มประตูว่าเล่นในชุดแมนเชสเตอร์ซิตี้U23 หลังทำแฮตทริกพาทีมถล่มเซาแธมป์ตันเยาวชนที่ฟอร์มกำลังดีไปถึง 7-1 นะครับ โดยซีซั่นนี้ลง 14 เกมซัดไปแล้ว 19 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ทำให้เขามีค่าเฉลี่ยซัด 1 ประตูทุกๆ 52 นาที และพาทีมรั้งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกU23 หรือพรีเมียร์ลีก 2 อยู่ในเวลานี้นะครับ สถิติของเลียมนะครับ 14 เกมนะครับ 14 เกม 19 ประตู 4 แอสซิสต์ ยิง 1 ลูกในทุก 52 นาทีนะครับ อุ้ย ต้องบอกว่าเด็กเทพเลยนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ สุดจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังกลับมาบอกว่าสุดจัดเลยนะครับสำหรับเลียมดีแลปคนนี้ แน่นอนนะครับ แฟนบอลก็เรียกร้องให้เป๊ปนะครับ ได้ปั้นเลียมนะครับ ไม่อยากให้ปล่อยนะครับ ก็อยากให้ดึงขึ้นมาชุดใหญ่นะครับ รวมถึงตัวแอดมินเองนะครับ แอดมินก็อยากให้เป๊ปของเราได้ดึงตัวทางด้านเลียมดีแลปนะครับ ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ปั้นเขาให้เป็นสุดยอดกองหน้าในอนาคตนะครับ สำหรับในช่วงเย็นนี้แอดมินได้นำข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ หากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ